แต่งเพลงไม่เยอะแต่กลายเป็นครูเพลงแถวหน้าเพราะเหตุนี้ หลวงพ่อเจ้าขาช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไรมีรักครั้งใดหัวใจเหมือนไฟร้อนรนนี่คือเพลงท่อนแรกจากเพลงหัวใจถวายวัดขับร้องต้นฉบับโดยพุ่มพวงดวงจันทร์ถือเป็นเพลงหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนเวทีประกวดร้องเพลงนอกจากความไพเราะซาบซึ้งได้อารมณ์ของเนื้อหาและท่วงทำนองแล้วเพลงนี้ยังใช้คำน้อยเปิดช่องให้คนร้องได้ใส่ลูกเล่นลูกคอและถ่ายทอดอารมณ์ได้เป็นอย่างดีจึงอาจเป็นเหตุให้นักร้องประกวดนิยมนำเพลงนี้ไปเรียกคะแนนแสดงศักยภาพด้านการร้องของตนบนเวทีอยู่บ่อยๆครูเพลงที่แต่งเพลงหัวใจถวายวัดก็คือครูสยามดาวไพรผู้ซึ่งแจ้งเกิดในวงการแต่งเพลงจากเพลงแฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอขับร้องโดยนันทิดาแก้วบัวสายที่ร้องว่าแฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอรูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติท่าทางคงจะเก่งกอดรัดเจ้าชู้รอบจัดหล่อชะมัดแฟนใครครูสยามดาวไพรเป็นครูเพลงคุณภาพที่แต่งเพลงไว้แค่ราวๆห้าสิบกว่าเพลงไม่ถึงร้อยแต่ว่าเพลงของท่านล้วนแต่ทรงคุณค่าและเด่นอยู่ในความทรงจำของนักฟังเพลงแฟนเพลงทั่วไปโดยเฉพาะเพลงชุดหัวใจถวายวัดของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่มีผลงานเด่นๆของท่านคือเพลงหัวใจถวายวัดนางบังเงาทุยจ๋าชายหึงหญิงเบื่อดาวคลี่รักเธอไม่ได้หรอกทำไมไม่จำพอสอนี้พี่จะรักกี่คนคอยเคียวเกี่ยวคู่คิดถึงชายแดนแตกเนื้อสาวเป็นต้นซึ่งอัลบั้มนี้ถือเป็นงานที่เป็นชิ้นโบแดงของท่านเลยนะครับหลายคนคงอยากทราบประวัติความเป็นมาของครูเพลงฝีมือเยี่ยมท่านนี้ซึ่งหาอ่านหาฟังได้ยากคนไม่น้อยคงอยากรู้ว่ากว่าจะกลายมาเป็นครูเพลงที่สร้างสรรค์ผลงานที่เพียบด้วยคุณค่าท่านบ่มเพาะและผ่านวันคืนแห่งชีวิตมาแบบไหนและเหตุใดท่านแต่งเพลงไม่เยอะแต่กลายเป็นครูเพลงแถวหน้าได้คำตอบมีอยู่ในเส้นทางชีวิตของครูสยามดาวไพรซึ่งอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงไว้ดังต่อไปนี้ครับครูสยามดาวไพรมีชื่อจริงว่ามนัสชัยใจบุตรเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่บ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นบุตรของนายทองถมนางอมรรัตน์ใจบุตรมีพี่น้องสามคนเป็นคนที่สองจบการศึกษาชั้นป หก พ่อแม่มีอาชีพเป็นนักพากย์ภาพยนตร์หลังจากเรียนจบป หก ก็ไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากอาชีพพากย์หนังของพ่อแม่ทำให้ต้องย้ายที่อยู่บ่อยต้องติดตามพ่อแม่ไปทุกที่แต่ตัวของเด็กชายมนัสชัยใจบุตรไม่ได้ซึมซับในอาชีพนักพากย์หนังเลยกลับไปชื่นชอบการร้องเพลงแต่งบทร้อยกรองยามว่างก็ไปประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆที่เขาจัดประกวดแพ้บ้างชนะบ้างคละเคล้ากันไป ส่วนมากจะใช้เพลงเงือกน้อยในทาราของสมยศทัศนพันธ์ในการประกวดร้องเพลง นักร้องที่ชื่นชอบในยุคแรกก็เช่น สมยศทัศนพันธ์ชายเมืองสิงห์ยุคต่อมาก็คือสอนคีรีศรีประจวบมีอยู่ช่วงหนึ่งพ่อแม่เดินทางเข้ามาพากย์หนังที่กรุงเทพหลังจากติดตามพ่อแม่อยู่ระยะหนึ่งก็รู้สึกเบื่อจึงไปสมัครทำงานอยู่ที่โรงงานทอผ้าแถวบางซ่อนได้ค่าแรงวันละสิบบาทแต่ด้วยความขยันอดทนและซื่อสัตย์ในการทำงานจึงได้รับเลื่อนชั้นขึ้นเป็นนายช่างได้รับเงินเดือนเดือนละเกือบหมื่นยามว่างก็ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมบ้างฝึกแต่งกลอนบ้างแล้วก็เขียนเพลงบ้างก้าวแรกของการมาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครูทองไหงสุวรรณทัศน์ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องพระลอและออกฉายในปีนั้นเพลงเอกในเรื่องนี้คือเพลงยอยศพระลอขับร้องโดยชินกรไกรลาศซึ่งทีมงานได้จัดให้มีการประกวดร้องเพลงยอยศพระลอขึ้นเพื่อเป็นการโปรโมทภาพยนตร์อีกช่องทางหนึ่งโดยกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครคือสามารถจะเข้าประกวดได้ทั้งชายและหญิงหนุ่มมนัสชัยอยากจะชิมลางดูจึงได้ไปร่วมประกวดด้วยผลการตัดสินในครั้งนั้นปรากฏว่าเขาได้ตำแหน่งรองชนะเลิศโดยผู้ชนะเลิศนั้นเป็นผู้หญิงจากความสำเร็จในครั้งนั้นทำให้คุณสุพรก่ำเครืองามพาไปออกทีวีที่ขอนแก่นและที่อื่นๆจนคนเริ่มรู้จักเขามากขึ้นทำให้ชีวิตเขาเริ่มเปลี่ยนไปการเริ่มมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงทำให้เขาไม่ค่อยสนใจในการทำงานทำงานบ้างหยุดบ้างในที่สุดก็ลาออกจากงานมุ่งหน้าเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวคุณพ่อของหนุ่มมนัสชัยเป็นเพื่อนกับบังเละวงฮาบูบังเละจึงพาไปฝากให้อยู่กับวงดนตรีของเรียมดาราน้อยอยู่ได้สักพักคุณสุพจน์พรเจริญผู้จัดการวงเห็นว่ามนัสชัยแต่งเพลงได้จึงขอให้แต่งเพลงให้เรียมร้องบ้างเขาจึงแต่งเพลงเอากรุงเทพของเธอคืนไปกับเพลงทำไมถึงไม่กลับบ้านให้เรียมดาราน้อยร้องบันทึกเสียงสองเพลงโดยใช้ชื่อในการแต่งเพลงครั้งนั้นว่ามนัสชัยใจบุตรซึ่งเป็นชื่อจริงนับว่าเป็นสองเพลงแรกในชีวิตของการเป็นนักแต่งเพลงเขาอยู่กับวงเรียมดาราน้อยได้ไม่ถึงปีก็ลาออกและไปอยู่กับวงศรีไพรใจพระอยู่จนกระทั่งศรีไพรเลิกวงก็ไปอยู่กับวงนั้นบ้างวงนี้บ้างครั้งหนึ่งเขามีโอกาสได้รู้จักกับพรพรนารายณ์หัวหน้าวงดนตรีพรนารายณ์ในสมัยที่จัดรายการวิทยุครูพรพรนารายณ์ขอให้เขาแต่งเพลงให้นักร้องในวงบ้างจึงได้แต่งเพลงให้ไปหลายเพลงเช่นเพลงลาก่อนคอนกรีตร้องโดยน้ำอ้อยพรวิเชียรให้แค่ฝันน้ำฝนชนฉายาเป็นต้นวงสุดท้ายที่มนัสชัยใจบุตรอยู่นานที่สุดก็คือวงสุริยาชินพันธ์ซึ่งอยู่วงนี้เขาได้ทำหน้าที่ร้องเพลงหน้าเวทีด้วยแต่งเพลงด้วยและได้เปลี่ยนชื่อการแต่งเพลงจากชื่อจริงมาเป็นสยามดาวไพรในยุคนี้เองเพลงแรกที่เขาแต่งให้สุริยาชินพันธ์ร้องคือเพลงแม่จักกะแลนต่อมาก็มีเพลงตะวันชิงดวงแล้วก็แต่งให้ช่อทิพย์รวงทองร้องแก้ในเพลงตะวันคืนทุ่งอยู่กับวงดนตรีสุริยาชินพันธ์ได้ประมาณสองปีจากนั้น คุณปรีชาประภาชื่นได้พาเขาไปอยู่กับนายห้างประจวบจำปาทองในยุคนี้ชีวิตเริ่มรุ่งเรืองนอกจากอยู่ประจำวงดนตรีแล้วยังได้ทำหน้าที่หลักอีกหลายอย่างได้รู้จักกับคนดังในวงการเพลงมากมายจนกระทั่งได้รู้จักกับคุณประชาแก้วบัวสายบิดาของนันทิดาแก้วบัวสายซึ่งท่านเป็นนายช่างของบริษัทอิตาเลียนไทยและในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คุณประชาได้ลงทุนทำเพลงสี่ภาคซึ่งเป็นเพลงในชุดที่สี่ให้กับบุตรสาวนันทิดาแก้วบัวสายโดยมอบหมายให้ครูเพลงสามท่านรับผิดชอบแต่งเพลงแต่ละภาคซึ่งมีสิบสองเพลงครูเพลงประกอบด้วยอาจารย์ประสิทธิ์ชำนาญไพรรับผิดชอบแต่งเพลงอีสานอาจารย์อสิสถาพรรับผิดชอบเพลงใต้และอาจารย์สยามดาวไพรรับผิดชอบเพลงภาคกลางและภาคเหนือปรากฏว่าในชุดนี้เพลงแฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอซึ่งแต่งโดยอาจารย์สยามดาวไพรได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทำให้ชื่อเสียงของครูสยามดาวไพรโด่งดังจนเป็นที่ยอมรับของวงการเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่ปีนั้นถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของท่านเลยในช่วงที่เดินสายไปกับวงดนตรีประจวบจำปาทองที่จังหวัดสระแก้วครูสยามมีโอกาสได้รู้จักกับธีรพลแสนสุขสามีของพุ่มพวงดวงจันทร์คุณธีรพลจึงขอให้แต่งเพลงให้พุ่มพวงร้องบ้างจึงได้แต่งเพลงให้พุ่มพวงร้องหนึ่งชุดมีสิบเพลงได้แก่เพลงหัวใจถวายวัดนางบังเงาทุยจ๋าคิดถึงชายแดนแอบรักคอยเคียวเกี่ยวคู่ฉันยังคอยรักเฉือนรักพอสอนี้มีรักกี่คนเป็นต้นโดยบันทึกเสียงที่ห้องไพบูลย์บางโพบันทึกเสียงเสร็จครูไพบูลย์สุภาวารีนำไปเปิดโปรโมททางสถานีทุกวันปรากฏว่าเพลงหัวใจถวายวัดและเพลงนางบังเงาโด่งดังอย่างรวดเร็วจนนักร้องประกวดนำไปประกวดในรายการชุมทางคนเด่นของในห้างประจวบจำปาทองเกือบทุกเวทีทำให้ชื่อของครูสยามดาวไพรกลายเป็นนักแต่งเพลงระดับแถวหน้าของเมืองไทยทันทีจากนั้นก็แต่งเพลงให้กับนักร้องทั่วไปเช่นยอดรักสลักใจในชุดแอบรักซึ่งมีอยู่สิบเพลงแต่งให้สลักจิตดวงจันทร์ในชุดสาวจักรยานสิบเพลงเป็นต้นเมื่อนายห้างประจวบจำปาทองหยุดวงดนตรีและเลิกรายการชุมทางคนเด่นอาจารย์สยามดาวไพรก็หยุดพักผ่อนอยู่บ้านกับครอบครัวไม่เดินสายไปกับวงไหนอีกเลยซึ่งนับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของชีวิตแต่ท่านก็ยังไม่ทอดทิ้งวงการยามว่างก็ยังแต่งเพลงอยู่เหมือนเดิมรวมเพลงที่ท่านแต่งไว้ทั้งหมดประมาณห้าสิบเพลงลงชื่อสัมพันธ์พัทลุง Huadee Channel ขอขอบคุณอาจารย์สยามดาวไพรที่ได้แต่งเพลงทรงคุณค่าไว้ให้แฟนเพลงได้ฟังตราบนานเท่านานและขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานตำนานเพลงขอบคุณมากครับ